เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ นายพีรศักดิ์ธีรบดี นายอำเภอแม่วาง และนางนริศราธีรบดี นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง ได้เป็นประธานในพิธีการประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเปิดการประชุมนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอแม่วาง ได้กล่าวคำปฏิญาณ หลังจากที่ได้กล่าวนำคำปฏิญาณ ได้มีการมอบหนังสือสำคัญ แต่งตั้งการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจำนวนห้านายประกอบด้วย นายบุญยังพุ่มพวง นายพจมานนำความสุข นายธวัชเขื่อนคำนางสาวรัติรสกันทวงศ์ และนายรานนท์ธนูอุ่น เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง ได้ยังได้จัดทำเกียรติบัตร เพื่อมอบให้แก่หมู่บ้านที่มีผลงานการดำเนินงานปลอดลูกน้ำยุงลาย ในบ้าน วัด และโรงเรียน ตามโครงการ ควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก อำเภอแม่วาง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปด หมู่บ้าน เพื่อเป็นเกียรติและเป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างสรรค์ชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป พร้อมกันนี้ นางนริศราธีรบดี นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมมอบถุงยังชีพจำนวน ห้าสิบเก้า หมู่บ้าน ทุนการศึกษาให้แก่เด็กยากจน โรงเรียนบนดอย และมอบรถวีลแชร์โดยมีสมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน